안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ LE SSERAFIM ล่าสุดนี้นะครับได้มีการรายงานออกมาว่า LE SSERAFIM นั้นเนี่ยได้ถูกรับเชิญให้เข้าร่วมงานขาวแดงนะครับเป็นงานของทางประเทศญี่ปุ่นซึ่งงานขาวแดงนี้เองนะครับก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเลยจะมีการเชิญชวนนะครับศิลปินที่ประสบความสำเร็จหรือว่าศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยในปีนั้นๆให้มาเข้าร่วมงานขาวแดงนี้ซึ่งงานโกฮากุอุตากาเซนนะครับหรือว่างานขาวแดงนี้เองเนี่ยก็เป็นเทศกาลที่จะจัดขึ้นเลยในทุกๆวันสิ้นปีของทางประเทศญี่ปุ่นทางงานเนี่ยก็ได้มีการเชิญชวนหรือว่าเชิญเหล่าไอดอลศิลปินเกาหลีจาก k-pop นะครับเข้าร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันมีสี่วงนะครับที่ทางสื่อเนี่ยบอกมาว่าถูกเชิญให้เข้าร่วมงานขาวแดงนั่นก็คือตงบังชิงกินะครับแล้วก็ Girls' Generation Kara แล้วก็ Twice ซึ่งทั้งสี่วงนี้ก็เป็นวงดังมากๆเลยที่ถูกเชิญให้เข้าร่วมงานขาวแดงในครั้งก่อนๆที่ผ่านมานะครับและล่าสุดนี้เนี่ยก็มีการเชิญชวน LE SSERAFIM ให้เข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันและก็มีก่อนหน้านี้นะครับที่ ไอฟ์ เนี่ยก็ถูกเชิญชวนให้เข้าร่วมงานขาวแดงปีนี้เนี่ยน่าจะมีสองวงเลยนะครับที่ได้เข้าร่วมงานครั้งนี้นี่ก็คือ ไอฟ์ แล้วก็ LE SSERAFIM เหล่าแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลยที่ LE SSERAFIM นั้นได้รับโอกาสที่ดีมากๆแบบนี้นะครับทั้งๆที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการจากทางฝั่งญี่ปุ่นเลยแต่ว่าก็ยังมีชาวเน็ตอีกบางส่วนนะครับที่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับข่าวนี้แล้วก็ออกมาพูดถึงกันบางคนเนี่ยก็ให้ความสนใจไปยัง Sakura นะครับ member ชาวญี่ปุ่นที่โด่งดังมากๆที่อยู่ใน LE SSERAFIM และก็มีชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้ด้วยจากทางฝั่งญี่ปุ่นเองก็ตามแล้วก็จากวงไอดอล k-pop อย่างไอจูวอนชาวเน็ตเนี่ยได้มีการตั้งข้อสงสัยกันนะครับแล้วก็ให้ความสนใจไปว่าที่ LE SSERAFIM นั้นได้ถูกเชิญให้เข้าร่วมงานเทศกาลดนตรีหรือว่าคอนเสิร์ตขาวแดงของทางประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้เป็นเพราะว่ามี Sakura หรือว่า MiyawakiSakura เป็น member อยู่ในวงนี้หรือไม่ซึ่งชาวเน็ตนะครับก็ต่างออกมาพูดกันบางคนก็บอกว่า LE SSERAFIM นั้นยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในฝั่งของญี่ปุ่นเลยแต่ว่าถูกกลับได้เชิญขึ้นไปในงานครั้งนี้แล้วมันรู้สึกแปลกๆบางคนก็บอกว่าเพลงยังไม่มีภาษาญี่ปุ่นเลยมีเพียงแค่การเดบิวต์แล้วก็เพลง comeback ที่เป็นภาษาเกาหลีแต่ถ้าหากขึ้นไปบนเวทีนี้จะเอาเพลงญี่ปุ่นที่ไหนไปออกหรือว่าเอาเพลงญี่ปุ่นที่ไหนเนี่ยไปขึ้นแสดงมันดูค่อนข้างสับสนแล้วก็ย้อนแย้งนะครับแต่แฟนคลับของ LE SSERAFIM อีกเนี่ยก็มีการมาบอกกันนะครับว่าไม่แน่เหมือนกันว่าการถูกเชิญไปที่งานขาวแดงในครั้งนี้ LE SSERAFIM อาจจะประกาศเดบิวต์อย่างเป็นทางการที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าจะไปโชว์เพลงใหม่ที่เป็นเพลงญี่ปุ่นครั้งแรกที่งานครั้งนี้เลยเอาเป็นว่าแบบว่าไปเซอร์ไพรส์แบบยิ่งใหญ่กับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นไปเลยนะครับให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็คือปังมากๆแล้วก็ตอกหน้าแอนตี้ที่คอมเมนต์แย่ๆใส่แบบว่ารัวๆเชิดๆเลิศๆไปเลย I'm fearless มากๆนะครับยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่างานขาวแดงครั้งนี้ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยจะขึ้นด้วยหรือเปล่าและจะมีเพลงใหม่หรือว่าประกาศเดบิวต์อย่างเป็นทางการจากฝั่งญี่ปุ่นในงานครั้งนี้เลยไหมแต่ที่แน่ๆนะครับได้รับโอกาสที่ดีแบบนี้เนี่ยแฟนๆก็บอกว่าสมควรจะไป มากๆเพราะมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งโอกาสเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ LE SSERAFIM นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือว่าอยากจะร่วมแสดงความยินดีให้กับโอกาสที่ดีโอกาสสำคัญแบบนี้ของ LE SSERAFIM เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็รอติดตามกันด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ k-pop เนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันแบบนี้อีกกลับมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับอันยอง